นอกจากปทุมมากระเจียวนะคะ งานของคณะเกษตรศาสตร์ที่เราพัฒนาเรื่องดอกไม้เนี่ยเราก็มองต่อไปว่าประเทศไทยเนี่ยนำเข้าไม้ดอกเมืองหนาวมาค่อนข้างมากนะคะประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท เราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วมันมีตัวไหนที่มีศักยภาพที่สามารถทำให้เกษตรกรไทยสามารถผลิตได้เองนะคะเราก็นำมาศึกษาโดยงานนี้เนี่ยเรามีความร่วมมือนะคะกับ บริษัทปตท.นะคะโดยสองหน่วยงานก็คือโรงแยกก๊าซระยองนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะคะสองบริษัทเนี้ยก็ให้ความให้การสนับสนุนแล้วก็มีงานวิจัยให้ทำร่วมกันนะคะภายใต้ความร่วมมือก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กัน ในงานวิจัยที่ทำงานร่วมกับบริษัทปตท.นะคะทั้งโรงแยกก๊าซระยองแล้วก็บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี นะคะเราก็ทำงานพืชเมืองหนาวหลายตัวนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นบีโกเนียซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเราก็ใช้ ทำงานทางสรีรวิทยาก็มีการเก็บข้อมูลด้านการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีการสังเคราะห์แสงยังไงชอบแสงแบบไหนความยาวคลื่นเท่าไหร่ความเข้มแสงเท่าไหร่ค่ะเราก็ใช้เครื่องมือวัดการสังเคราะห์แสงเนี่ยช่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Plant Factory นะคะที่โรงเรือนควบคุมอุณหภูมิสำหรับปลูกดอกไม้เมืองหนาวนะคะอย่างคราวนี้เราก็มีการศึกษาเกี่ยวกับ แอนิโมนนะคะซึ่งเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมเวลานำมาใช้ตัดดอกนะคะทำช่อดอกเมืองนอกชอบมากนะคะเราก็อยากรู้ว่าถ้าเอามาทำแล้วถ้าสามารถทำได้เราจะส่งเสริมต่อไปให้กับเกษตรกรได้ไหมนะคะอันนี้ก็จะมีลิลลี่นะคะซึ่งประเทศไทยนำเข้ามามากมายนะเราก็เอามาศึกษาวิจัยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นลานันคูลัสนะคะก็หน้าตาน่ารักถ้าทำได้ก็จะเป็นทางเลือกได้อีกหนึ่งชนิดนะคะอันนี้ก็เป็นดอกไม้เมืองหนาวภายใต้ความร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ